นี่คือพระพุทธรูปปางเปิดโลก สร้างจากเนื้อโลหะสำริดนะครับ ประดิษฐานณ พระอุโบสถด้านหลัง ของวัดสิงห์ท่าจังหวัดยโสธร ตามประวัติกล่าวว่า พระองค์นี้สร้างโดยเจ้าเมืองยโสธร สันนิษฐานอายุได้ว่าน่าจะมีอายุมากกว่า 150 ปีถึง 200 ปี ตามประวัติกล่าวว่าสร้างทั้งหมด 5 องค์ โดยการหล่อข้างๆวัดนะครับ มีการหล่อพระพุทธรูปขึ้น 5 องค์ข้างวัด แล้วนำมาประดิษฐานไว้ในวัดสิงห์ท่าแห่งนี้ กาลเวลาต่อมาครับปรากฏว่าพระ2ใน 5 องค์ถูกโจรกรรมไป เหลืออยู่ 3 องค์ และพระองค์นี้ได้ถูกนำมาประดิษฐานอยู่หลังพระอุโบสถโดยมีการยึดแน่นหนาโดยฐานของพระเพื่อป้องกันการโจรกรรม ก็ถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกโบราณที่มีอายุเก่าแก่ ที่น่าเข้ามากราบไหว้ของจังหวัดยโสธร อีกหนึ่งองค์ครับ สันนิษฐานว่ารอยที่หายไปร่องรอยอาจจะประดับเม็ดพลอยหรือเป็นอัญมณีมีค่าก็เป็นได้ หากใครได้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดยโสธร ก็ต้องไม่พลาดที่จะเข้าไปเยี่ยมชมและไปกราบนมัสการขอพรนะครับ